สวัสดีค่ะอาจารย์นะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ อ่าวันนี้นะคะเราจะมาถาม พี่ไพ่ว่า กรรมใดที่คุณกำลังชดใช้อยู่ กรรมใดที่คุณกำลังชดใช้อยู่ ตั้งจิตได้เลยเลือกไพ่นะคะเดี๋ยวจะเปิดไพ่สองกองนะ กองที่หนึ่งนะคะกรรมใดที่คุณ กำลังชดใช้อยู่ กองที่สองนะคะกรรมใดที่คุณกำลังชดใช้อยู่เกี่ยวกับเรื่องอะไรมาดูกัน กองที่หนึ่งนะคะ โอ้เห็นไหม เห็นอะไรไหม เออ นี่ดูแล้วเห็นอะไรไหม King and Queen เด้อมาคู่กันเลย และ Devil อันนี้นะคะอาจจะกรรมที่มันเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เป็นหลักนะ คู่ครองคนรัก อืม อาจจะติดบ่วงอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นคู่รักคู่ครองก็ได้หรือแม้แต่จะเป็นบุคคลสำคัญเป็นพ่อเป็นแม่เป็นคนในครอบครัวก็ได้นะคะเออเนี่ย เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เป็นบทเรียนที่คุณจะต้องเรียนรู้ด้วยนะว่ามันคืออะไร มันกำลังสอนอะไรอืมอาจจะต้อง ลองกลับไปทบทวนดู ส่วน <laughs> นี่ก็ เออ ดูนะ พลังงานเขาก็ เกี่ยวกับเงินนะคะหรือเกี่ยวกับความมั่นคงทางชีวิตอันนี้มาแบบขาดแคลนเลยเห็นไหมเห็นชัดไหมเออ และอันนี้ก็คือรวยที่สุดเลยนะไพ่ King of Pentacles อันนี้อาจจะขัดสนเรื่องของฐานะการเงินหรือการใช้ชีวิตอยู่นะคะเออ ก็ต้องใช้อันนี้เป็น King เหมือนกัน King of Swords คือเหมือนกับต้องงัด skill ความรู้ทักษะปัญญาทุกสิ่งทุกอย่างออกมาเพื่อจัดการปัญหาอุปสรรคตอนนี้ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน เอ่อถ้าคุณถ้าคุณ กำลังอยู่ในสถานการณ์นี้ คุณเห็นไหมว่ามันมีกุญแจอยู่ อ่ะไขกุญแจออกได้คุณก็จะเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่ฐานะการเงิน ตรงนี้แล้วถ้าสมมุติว่าคุณ ใช้ความรู้ที่มีทั้งหมดอะไรเงี้ยเอ่อคิดวางแผนตรรกะเหตุผล วางกลยุทธ์อย่างดี อ่ะคุณก็จะมาอยู่ในสถานการณ์นี้ได้เอ่อเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ที่คุณเจอเนี่ย ก็มันเป็นบทเรียนที่คุณจะต้องเรียนรู้นะแล้วก็หาทางแก้ ประมาณนี้นะคะโอเค